เอาละสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทางบ้านนะครับเราจะอยู่กับงานตัวนี้ อ่าไม่ไม่มันหมายถึงผมอยู่กับจ้างงานตัวนี้อยู่นะครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะย้ายงานกันนะครับผมยูฮู ว้าว สวัสดีเจ๊สวัสดีพี่ ทำไมเราเขาไม่ทำให้เดินทะลุกันได้วะ โอ้ยแบบเป็นเรือสำราญเลยว่ะใช่ปะเขาเรียกว่าเรือสำราญปะเฮ้ยไม่ใช่ เรือเขาเรียกว่าเรืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเรืออะไรอ่ะไหนดูที่ว่าวันนี้มีงานอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับทุกคนโอ้ ไหนดูดิงานอันนี้เป็นจ็อบ ลุงโอ้ลุงแม่งมึงมึงให้ผมไปทำตรงไหนอ่ะอ๋อเป็น ที่ขับเรือส่วนตัว บ้านแบบบ้านเป็นบ้านเรือส่วนตัวเลยอ่ะท่านผู้ชมอยู่ตรงเนี้ย ห่างจากหน้างานเดิมก็ไม่มากนะครับ เฮ้ยเหมือน ใช่ใช่ตรงที่เราไปทำอ่า ใช่หรือเปล่าวะที่เราไปทำอาคารตรงนั้นอะหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ลืมเหมือนกัน ก็มีงานของเจนี่ทำชิงช้าสวรรค์นะครับแล้วก็ลุงนี่ทำเป็น เอ่อที่นั่งเล่นนะครับผมแล้วก็ของเจนี่ก็โอ้โหเจนี่ผมยังไม่ทำเลย เจนี่ก็ทำเป็น อพาร์ตเมนต์คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีจอเสาเข็มด้วยนะครับผม ไม่ค่อยชอบงานแบบนี้ <laughs> งานเล็กมีอะไรกันบ้างไหนดูดิ โอ้งานเล็กอุ้ยมีบ้านเยอะอยู่นะอ๋อมันมีบ้านคนรวยตรงนี้ไง อ๋อแล้วก็มีส่งของด้วยนะครับผมส่งของที่สูงนะครับแล้วก็มีบ้านคนรวย ราคาล้านแปดโอ้สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยว เอาผมจะ ดูก่อนนะว่ารถคันไหนมันซ่อมได้บ้างนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมจะเอาไปซ่อมเป็นภารกิจ โอ้อันนี้มึงก็ซ่อมไม่ได้ อันนี้ล่ะอันนี้ซ่อมได้ไหมโอเคเดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนนะโอเคตัด อ่ะโอเคทุกคนคือตอนนี้คือ อ่าไอ้นี่เราจะจบแล้วนะครับนี่ไอ้ที่ซ่อมอ่ายี่สิบห้าครั้งอ่ะอ่าเราจะจบแล้วอันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค เอาเว้ย อุ้ยสองพันเลยเหรอแม่งแพงจังวะ ฮะยังไม่จบเหรอ อ๋อนี่ไงจบแล้วจบแล้วนี่ไง ซื้อมาห้าหมื่นปั๊บ unlock เรียบร้อยจบแล้วแล้วก็เหลืออันสุดท้ายก็คืออันนี้นะครับผมอ๋อก็คืออันนี้น่าจะเป็นแบบว่า อันนี้น่าจะเป็นทำงานไอ้นี้ให้หมดนะครับเนี่ยทำสี่คนนี้ให้หมดนะครับคิดว่านะคิดว่านะแล้วก็ จะสามารถที่จะรับงานเพิ่มได้อีกคือตอนนี้เราสามารถรับงานได้งานเดียวนะครับทุกคนอ่า ก็คือจะต้องรีบทำงานเนาะไปเดี๋ยวเรารับงานกันเลยไหนดูดิ ตอนนี้คือเรารับได้งานเดียวเนี่ยเห็นไหมสังเกตได้ว่ามันจะ อ่าอีกสามอันอีกสองอันมันจะล็อกนะครับผม คือจะต้องน่าจะต้องทำสี่คนเนี่ยให้เสร็จนะครับผมหรือไม่ว่าเสร็จคนเดียววะ หรือไม่เสร็จคนเดียวเหรอเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะไปทำชิงช้าสวรรค์แล้วกันนะครับทุกคน ทำงานชิงช้าสวรรค์โอ้โหโอ้โหไป เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยอ่ามัดแตงผมอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปดูหน้างานก่อนโอ้โหนี่เลยครับผมอ๋อเราไม่ต้องหรอกย้ายแคทไปเลยแล้วกันเนาะ แคทหรือ เจ ซี บี เอาแคทแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปย้ายแคทกันเลยปะ อ่ะเดี๋ยวเราไปย้ายแคทกันเลยนะครับผมก็ อย่าไปสนอย่าไปเครียดนะครับอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนะครับผม กูพูดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปทำชิงช้าสวรรค์นะครับทุกคนไปไปไปน่าจะสนุกแน่นอนนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ผมยังไม่เห็นหน้างานนะ โอ้แคทมันอยู่ตั้งไกล อืด โอ้แคทมันอยู่ไกลเกินเดี๋ยวไม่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 ใช่ไม่ใช่แคทมันอยู่ไกลเกินเดี๋ยว เข้าไปรับดีกว่า อยู่ไกลไป อุ้ยโทษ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  เฮ้ยมี เจ ซี บี เอา เจ ซี บี ขึ้นคันนั้นไปเลย มาบนเลยครับผม อุ้ย เลยเลยเลย ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวดูดู ไม่เลี้ยวไม่ไปอ่ะ หากเลี้ยวแต่มันไม่เลี้ยวให้อ่ะ เดี๋ยวย้ายคู่เลยนะครับทุกคนไหนไหนไหนก็มี คู่ละ โอ้ยอุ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 ้ย ไหนไหนก็มีหัวคู่แล้วย้ายคู่เลยละกัน อันนี้ก็ย้ายคู่เลยละกัน อ่าแล้วก็เดี๋ยวหัวนี้นะครับผมไปเปลี่ยน อือรถเยอะขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวย้ายไปหน้างานนะครับผมหน้างาน เอ่อหน้างานใหม่ เอาหัวนี้ ปึ๊บอ่ะ เอาหัวนี้ถอดเก็บไว้นะครับทุกคนผมผมอ่าหัวนี้ไว้ไว้ยกงานหัวนั้นไว้ลาก หัวนี้ไว้ยกงานนะครับอ่า โอเคป่ะ คืออันนี้ไม่แน่ใจนะว่าทำแคมเปญจบทั้งสี่คนหรือว่าจบคนเดียวอันนะครับผมสำหรับงานไอ ไอที่เขาจะปลดล็อกให้นะไม่ไม่แน่ใจว่าทำทำจบสี่คนหรือว่าทำจบคนเดียวนะ เดี๋ยวย้ายทั้ง เจ ซี บี ย้ายทั้งแคทนะครับผม แต่ว่าจะเอาเอ่อแคทไปก่อน เฮ้ยหลบดิพี่ นี่ไงเหยียบแปะไปเลย อย่าดังแบะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครื่องมันแรงจังวะ อุ้ย แล้วแล้วเราจะออกยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วมันจะออกยังไงอ่ะเดี๋ยว ออกไม่ได้นะเนี่ย มา reset โอ้โห reset มึงมาอยู่ตรงนี้เลย ไอ้บ้า reset มึงมาอยู่บนสะพานนี่นะ โอ้ยตายเถอะ อ๋อเอานี้ reset ยังยังพอแบบว่า อันนี้รี reset ก็ยังพอคุยกันได้อันนั้น reset แม่งอยู่บนอยู่บนสะพาน มึงบ้าหรือเปล่าลูกพี่ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน โอ้อันนี้บ้าไปแล้ว reset อยู่บนสะพานเนี่ยบ้าไปแล้ว อ่ะเอานี้มา มาอันนี้บ้าจริงๆนะ reset อยู่บนสะพานเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเอาหัวนี้มา เอาหางขึ้นก่อน โอ้ reset แม่งอยู่บนสะพานเลย แล้วแล้วจะเอาลงมายังไงจะให้ผมไปย้ายบนสะพานเลยไงเนี่ย ฮะ จะให้ผมไปย้ายบนสะพานแล้วไงลูกพี่ เออเฮ้ยแปลกดีเว้ย ไปท่านผู้ชมย้ายกันนะครับ คืออันนี้ผมยังไม่เห็นหน้างานนะแต่ว่าผมเคยไปดูแล้วนะครับผม ก็เคยไปดูมาแล้วนะครับ ทำชิงช้าสวรรค์ ไม่ใช่ทำชิงช้าช้าสวรรค์หรอกมันทำเหมือนแบบว่าเป็นสวนสนุกริมทะเลเหมือนใน จี ที เอ อ่ะอ่านะครับผม เหมือนในเกม จี ที เอ อ่ะ เดินขึ้นได้ปะเนี่ย ปึ๊บเดินได้ปะเนี่ยไปดิ ไป ไปดิไปดิปึ๋งโอ้โหไม่ขึ้น โอ้ไม่ขึ้น อะไรวะเนี่ยเอ้ยมันอะไรยากอะไรขนาดนี้ อุ้ย ไอ้ดิม แม่งแทนที่จะเดินดุ่ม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 ขึ้นเลย <laughs> ไม่นะครับผม อ่ะวางลงอ่ะไปติดไอ้หางเขาอีกอ่ะ อ่ะลองถอยดูดิมันจะโอ้โห ปั๊บอ่ะ โอเคนะครับมาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า อ่ะตอนแรกผมว่าจะย้ายคู่นะท่านผู้ชมทีนี้ก็ น่าจะได้ย้ายเดียวนะดูจากทรงแล้ว โอ้โห ย้ายแคทไปนั่งงานใหม่ครับ ไปนั่งงานใหม่ ไม่ต้องห่วงครับผมเรา อ่างานเราแบบ ย้ายบ่อยอยู่แล้วนะครับผม เคจบ หนึ่งคัน ส่วน เจ ที บี มึงจะไม่ลงจริงๆเหรอผมถามจริงฮะ พี่จะไม่ลงจริงๆเหรอ พี่จะอยู่บนนี้จริงๆเหรอเอาไม่ใช่คันนี้ พี่จะไม่ลงจริงๆเหรอ ถ้าไม่ลงผมวาร์ปนะผมวาร์ปเอาเอาจริงๆนะ จะไม่ลงจริงๆใช่ไหม ผมถาม ไอ้ที่ตกใจเลยอะไอ้พวกรถบนถนนอะโอ้โหไม่น่าไม่น่าจะลงอะท่านผู้ชมเอ้ย เอาช่างมันงั้นเดี๋ยวผมวาร์ปเอา ไม่น่าจะลงอะดูจากทรงแล้ว <laughs> ไปครับผมเดินทางไปตรงสวนสนุกตรงนี้เลยครับผมไปแล้วก็ วึบ ลัดเอา <laughs> นะครับผม ลัดมาที่บ้านนะครับผมเพื่อประหยัดเวลาเนาะ มันสิบนาทีแล้วจะสิบนาทีแล้วไปครับ อันนี้ต้องรอไฟเขียวนะตามจริงอ่ะแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นผมอ่ะไม่ต้องรอครับผม แต่คนอื่นอ่ะรอหน่อยนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นผมไม่ต้องรอ เดี๋ยวเราไปดูงานกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ เอาแล้วดูดูดูแล้วดูโอ้โหตรง จี พี เอส แม่งสีอะไรวะ สีน้ำเงินเถือกเลยมึงจะให้ผมเลี้ยวไปไหนเนี่ย นี่ครับไปสวนสนุกก็เลี้ยวไปซอยนี้ครับผม ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับทุกคนรถไฟใต้ดินนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูสถานที่ก่อนจะเราจะทำแล้วกันนะท่านผู้ชม โอ้โห ผมต้องลงตรงไหนอ่ะผมไปลงข้างในได้ไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวมาจอดตรงนี้แล้วกันเนาะ มาแล้วลูกพี่ผู้รับเหมามาแล้ว มาแล้วมาแล้วผู้รับเหมามาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูงานกันอ่ะเดี๋ยวเอารถลงก่อนก็ได้ค่อยเอาลงเอ้ยค่อยค่อยไปดูงานไป เอารถลงก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอาหางลงสักหน่อยนึงนะครับผม ไปไปดูงานนะครับทุกคนว่างานเราจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผม นี่นี่นี่นะเห็นไหมมีรูปเราอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันโอเค มาลงรถกันนะครับผมเอาเฮ้ยไม่มีอันนี้ <laughs> ไม่มีจอยครับผมไม่ได้เสียบจอยทุกทีเอามุมมองนี่แหละ ปึ๊บอ่ะ ไม่ได้เสียบจอยนะครับผม <laughs> กำลังจะกำลังจะขับจอยเลยเมื่อกี้ โอเคเดินทางมาหน้างานใหม่ครับผม ก็มันมีงานขุดด้วยนะเดี๋ยวเราวิ่งไปดูก่อนอ่า นี่แหละตรงที่เราจะทำชิงช้าสวรรค์ก็อยู่ตรงนี้แหละ คือปัจจุบันเขายังไม่เปิดนะครับทุกคน เขาเขาเขาปิดไว้อยู่เขารอเรามาทำนี่แหละ มันเป็นอะไรอ๋อเป็นไม้เฉยๆนี่หว่า โอเคเดี๋ยวผมรับงานเลย ระดับไฮนะครับผมห้าแสน อ่าห้าแสนห้าหมื่นนะครับสองร้อยเซนนะครับท่านผู้ชม นะผมน่าจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับทุกคน เดี๋ยวเรารับงานกันเลยปะก็จะมี excavator เนาะให้ขุดนะครับผม รับกันเลยปั๊บ โอ้โห กลายเป็นดินอย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้ยังเป็นไม้อยู่เลย โอ้ยรถหายหมดแล้ว ร้านไอ้นี่ก็หายหมดแล้ว โอ้โห สวัสดีครับเจ อันนี้เป็นงานที่สี่ของเจแล้วนะงานสุดท้ายของเจแล้ว ก็เราจะได้ปิดงานของเจแล้ว
Now that the tourist resort
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันมา ยังไงอะ เป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้เหรอแล้วให้ผมขุดเลยเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันนะท่านผู้ชมเจอกันใหม่ครับทุกคนครับโหริมทะเลเลย แหลมปากเลยครับผมนะ ไปปิดกันด้วยตรงนี้เลย ปิดกันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ปิดกันตรงนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมปิดกับพี่คนนี้แหละ อุ้ยยังมีไปนู่นอีกนะ นู่นอ่ะโอ้โห เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ